อื้อหือ
ตกหมูครับ
ป๊าด
โอ้โห
ตกหมูใส่ผงกะหรี่
โอ้โหเขาเฮ็ดหยังกินเฮามื้อนี้
หมูย่างน้ำตกแต่ว่าบ่ได้ย่าง มื้อนี้บ่ได้ย่าง
เฮ็ดแบบนี้เลยบ่
ขัวใส่นี่เลย
ป๊าด
แซ่บคือกัน
โอ้โห
อู้คือห่อนแท้หมูย่างติดมันสูตรสกลนคร
อื้อหือสูตร้มาแต่สกลบัด
โอ
น้ำเพื่อน้อยครับ
น้ำหยอดค่ะ
โห
น้ำหยอดเลยนะคะอื้อหือ
ฮู้ฮู้
ทำไล่ไหลถ่าเลยบัด
บ่ต้องให้สุกหลาย
อ่า
บางคนเขาบอกว่า
อ่า
ต้นหอมไอ้หอมแดงเสร็จที่หลัง
อ่า
มันจังสิว่าสุกว่าสั่นนะว่า
สูตรใครก็สูตรใครนะคะ
อันนี้ อันนี้สูตรของเชฟกระทะฮ้างนะพี่น้องเด้อ
เออ สูตรของเชฟกระทะฮ้างเด้อ ขาดยังอีกเขา
พริกป่นใส่ได้ค่ะเลย
เออพริกป่นนะคะ
โอ้โห
ข้าวครัว
เขาครัว
ข้าวคั่ว
เขาครัว
อืม อือหือ
โอ้ยปลาแดกก็เบิดแล้วล่ะ
เบิดพอดีบาดนี้กินแซ่บกินนัวอะไร
มันเสีย
ปลาแดกยี่หอย แซ่บแซ่บเลยนี่
เสียเสีย
แซ่บอีหลีแต่ว่าบอกว่ายี่หอยพี่น้องแซ่บ
เบิดแอบแซ่บ
โอ้
เบิดแล้ว
ไป
เออ หอมแล้วเท่าหอมแล้วหอมทาแล้ว
ปลาแดกยี่หอยนี่
เออเติมแก๊สเข้าไป
แก๊สเข้าไป
เออเติมแก๊สเข้าไปค่ะ อ่า
ได้
ปลาแดกเข้าไปเลยนัวๆเลย
อืม น้ำลายไหลถาเลยกองเที่ยว
ทำอะไรคือบักนาว
มะนาวจ้ามะนาว
อืม สมความสมจริง
อ่ะ มะนาวค่ะมะนาว
นาวสดๆบีบเข้าไปเลย
อุ้ยน้ำอะไร
อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาวสดๆจากมือเลยแบบ เนาะ เอาก้นเท่า
หัวเข้าไปซะ
กินน้ำก่อนพี่โอ้โห
แซ่บผู้เก่าหลังเนาะน้องดา เอ้ยน่ะ
สูตรนี้มีใส่นี่นะ
ใส่อะไรคะ
ผงมัสลา
เอ้ย
โอ้โห
น้ำตกหมูใส่ผงมัสลา
อ่า สูตรใครก็สูตรใคร
แซ่บขึ้นอย่างนี้
เฮ็ดน้ำไหลแต่แซ่บน้ำเท่าเอาน้ำพกคุกกิ๊กเด้อเท่าเด้อพอดีจำ
ก็คลุกพริกนี่ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้
เออ
ใส่ซอสพริกจังหน่อย
ใส่ซอสพริกจังหน่อยนะคะ
โอ้โห
อย่าใส่หลาย
อืม
มันจะเพิ่มความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆ
อ่า
แซ่บแซ่บ
อืมฮ่าฮ่าบาน
โอ้โหอ่า
หอมแล้วเท่าหอมแล้ว
เรียบร้อยชิมมันกันนะ
ฮะ ชิมเท่าก่อน
ใส่ น้ำปลาสักหน่อย
อ่าน้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ
ชุบ
นะใจเย็นเท่าใจเย็น อืม โอ้โหอาหารโอ้โห
ชุบ สุดท้ายใส่ หอมอีก
อ่าใส่หอมอีกนะคะ อ่า ใจเย็นครับ
โอ้โหเร็วค่ะ
โอ้ย
เร็วจนเบิร์น้ำมาทัน
โอ้โหโอ้โห
เป็นไงครับ เมนูนี้ตั้งชื่อว่า น้ำตกหมู
อ่า
ผงกะหรี่น้ำตกหมู
เออ
น้ำใส่อีกจังหน่อยกันนะคือแห้งเถอะ
เอา ใส่อีกนะวัน
จะได้สดบ่
แบบสดเลย
จับสดเลยครับ
กินข้าวคั่วกุ้มทงอยู่บ้านครับ
ถ้าจะว่าใส่น้ำมันหอยจักหน่อยก็ใส่
โอ้ขายไปแล้ว
เออ
น้ำตกหมูใส่น้ำมันหอยจักหน่อยได้เชฟเลยว่า
เออ
ลูกพี่โทรมาบอกตั้งแต่ฮ่องกงแล้ว
เออ เออ
แล้วเป็นเชฟอยู่ฮ่องกง เขาบอกว่า เห็นตกหมูใส่น้ำมันหอยน้ำจักหน่อยได้เชฟ
เออ เตรียม
จัดให้เลยครับท่านหัวหน้าอยู่ฮ่องกง
จัดให้แล้วนะคะอุ้ยกระเทียมจิ้มบัดเน่า
ใส่ผงกะหรี่
แซ่บไป
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยยาอันนี้ยามันจีความ
อากินแค่แต่ไหนวะเนี่ยดอก
อุ้ยพี่สถากินอยู่ป้าเฮา
เรียบร้อยแล้วไปลูกไปกินเด้อ
กินมากินมา